หนูชื่อ
จ้าจีจ้า
<laughs>
จ้าจ้า
จะกรี๊ดทำไมลูก หนูชื่อ หนูชื่อพรทัชนก <laughs> สวัสดีค่ะ จะโวยวายทำไม สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเหมือนแบบเนี้ย สวัสดีค่ะแบบเนี้ย
อ่า
เฮ้ย
อ่าอิงแลนด์สวัสดีครับ
จีจี
อ่าขอไมค์หน่อยค่ะ ขอไมค์พี่ออขอไมค์ให้อิงแลนด์หน่อยค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
อ่า อิงแลนด์สวัสดีครับ สวัสดีครับดิ <laughs> อิงแลนด์
เจ๊เจ๊
<laughs> พี่ออเร็วให้น้องสวัสดีครับก่อนค่ะนารินค่อยๆ พูดดังๆ สวัสดีครับ อิง สวัสดีครับ เอา <laughs> เออ
สวัสดีค่ะแบบนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เออ พูดสิคะ หาเมย <laughs> ผมชื่อพัฒนาดลอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะนลินแนะนำตัวค่ะ อ่ะ พี่น
วันนี้สาวคุณเน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
หนูชื่อฟานิสาบุญเน่ค่ะ
วันนี้ไปไหนมาคะ
วันนี้ไปโรงเรียนค่ะ
วันนี้ไปโรงเรียนไปทำอะไรคะ
ไปสนามศึกษา
ที่ไหนคะ
ที่สวนรถไฟค่ะ
ไปทำอะไรมาบ้างคะ
ไปกินข้าวไป
ไม่เอาไม่ถก ทำดีๆ ไปทำอะไรมาบ้างคะกิจกรรมอะไรบ้าง
ไปปั่นจักรยาน
อ๋อ แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ต่อแถวปั่นจักรยานค่ะ
แค่จักรยานอย่างเดียวเหรอคะ
ค่ะ
อ้าว แล้วเข้าไปเล่นข้างในมีของเล่นไหมคะ
ป๊าป๊า
มีอะไรบ้างคะ
อืมถ้าไฟ ถ้ามีรถเราต้องจอดรถ ถ้ามีไฟแดงเราต้องหยุดให้คนเดินค่ะ
อืม เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้ มาแล้วเจ้าอลิน ไปเลยเจ้าอลินจ๋า
อ่ารายงานตัวค่ะ
จ้าจีจ้า
สวัสดีค่ะ แล้ว
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอเค
วันนี้ นะจ๊ะ
เออวันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
ทำคุกกี้
อ่าทำอะไรนะคะ
ทำคุกกี้
มาทำสุกี้ รู้จักสุกี้ได้ไงเนี่ย ใครสอนน้องอะ
กุ๊ก
น่าเหรอ พี่นลินสอนเหรอ
กี้
โอเค
คุกกี้ เดี๋ยวพี่ไปตรวจเองงานไปตอบ
<laughs> อ้าว ตื่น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 โยโย่ตื่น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 ฮะ
ต่อ ยังไม่ต่อ ต้อง ต่อ อย่าไปต่อตั้งได้
พูดดีๆ สวัสดีค่ะอ่ะอิงแลนด์เล่า
พี่เอาไม่ยัง ที่ยังไม่ต่อ
รับสิคะ อิงแลนด์รับสิคะ อ่ะ สวัสดีครับ
จ้า
จ้าเอ้า
สวัสดีค่ะ
โยนทำไม เดี๋ยวแตก บักหาเมื่อย